นะคะ ปลาน้อย เชื่องมาก ปลาเชื่องมากเลยนะคะ อยากให้มาดูที่จริงกันไวๆเลยนะคะ แล้วก็ใครได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่แปลงนี้นะคะ ติดกับแม่น้ำแควน้อยเลยนะคะ ดูดิ นี่สุกี้มายืนเล่นกับปลาน้อยเลยนะคะเนี่ย นี่ไม่ได้มีอาหารเลยนะคะ อยากให้ดูว่าความสมบูรณ์ของที่แปลงนี้ เอาเป็นว่าตั้งแต่สุกี้ขายที่มา ไม่เคยมีที่แปลงไหนที่สวยเท่ากับที่แปลงนี้เลยนะคะ แล้วก็สมบูรณ์มากๆ ใครซื้อไปนะคะ โคตรคุ้มอะโคตรกำไร คือแบบ ที่แปลงนี้นะคะ 8 ไร่ 3 งาน 39.7 ตารางวา แล้วก็หน้าที่นะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำแควน้อยนะคะโฉนดก็ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านไม้สักนะคะ หลังใหญ่หนึ่งหลัง มีบ้านพักคนงานบ้านปูนนะคะ อีกหนึ่งหลัง มีโรงจอดรถ2โรงนะคะ และมีกระต๊อบน้อยให้กับคนที่มาทำสวนนะคะ แล้วก็มีสวนผลไม้ มีผลไม้มากมาย ทุกท่านสามารถอ่านได้ที่รายละเอียดด้านล่างคลิปนะคะ สุกี้จะใส่จำนวนผลไม้ที่เขาปลูกในไร่นี้นะคะ แล้วก็มี ลานสนามหญ้า ที่พร้อมเปิดบริการให้กับ นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ได้เลย แต่ว่าเจ้าของเขา ไม่ได้เปิด ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าท่านใดมาซื้อไปก็สามารถที่จะ เปิดธุรกิจได้เลยนะคะ คือเอาเป็นว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ระบบน้ำมีหมด ระบบน้ำในสวนมีหมด การดูแลสวนดีมาก การบูรณะที่ต่างๆ การยังคงสภาพไว้ เห็นไหมคะสุกี้ยังนั่งเล่นอย่างเงี้ยปลาเต็มเลย ถ้าท่านใดแบบอยากชมคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับตัวบ้านตัวสวนผลไม้นะคะ ก็กดติดตามช่องสุกี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีคลิปอื่นๆที่ขยายจากคลิปแปลงนี้อีกนะคะ นี่ดูดิสวยมากเลยอะ อากาศดีมาก อันนี้มาเหมือนมาฟอกปอดเลย นี่สุกี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เนี่ยมาพักผ่อนด้วยแล้วก็มาทำข้อมูลเสนอการขายให้กับเจ้าของด้วยนะคะ อันนี้คือ แม่น้ำแควน้อยนะคะ เมื่อเช้านี้ที่ตื่นมานะคะ น้ำจะลดลงไปอีกก็จะเห็นชายหาด ตอนนี้น้ำก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆเห็นปลาว่ามีความสวยมากแล้วก็ธรรมชาติมากๆ เนี่ยค่ะ น้ำแบบว่าปลาว่ายทวนน้ำ โอ้สุกี้ไม่เคยเจอที่อะไรแบบนี้เลยอ่ะ8ไร่3งาน 39 ตารางวานะคะ พื้นที่ทั้งหมดในโฉนดนะคะ 14 ล้านบาทนะคะ ราคานี้ผู้ขายออกค่าโอนให้ แล้วสุกี้ก็ไม่ได้บวกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านใดต้องการชมที่จริงนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนใหญ่ถนนแสงชูโตนะคะ เข้ามาถึงที่ 6 กิโลเมตรค่ะ ไม่ไกลจากความเจริญค่ะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยวด้วยค่ะ แต่ยังคงสภาพไว้นะคะ ของธรรมชาติที่สวยมาก ปลาเชื่องมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาน้อยเชื่องมาก เพราะว่าเจ้าของเขาไม่จับกินนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบ โห เป็นภาพที่หายากมากเลยนะคะ ท่านใดซื้อไปแล้วนะคะ อยากทำธุรกิจอะไรสุกี้จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ หายากมาก แล้วก็ คือสุกี้ได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับอธิบายเรื่องตัวบ้าน ตัวสวนผลไม้ไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สนามหญ้า แล้วก็เห็นภาพรวมของพื้นที่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น สามารถกดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปขยายในเรื่องอื่นๆได้อีกนะคะ แต่เนี่ยสุกี้อยากให้ดูคลิปที่หน้าน้ำมากๆเลยว่าแบบ มีความสวยขนาดไหน แล้วก็ เป็นที่ที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่สุกี้ขายที่มานะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ 0988891996 ค่ะ 8 ไร่ 3 งาน 39.7 ตารางวา 14 ล้าน ผู้ขายออกค่าโอนให้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็สามารถที่จะมาคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ